คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก แค่อยากตัดคลิปแล้วลงกับเล่นกับเพื่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วย แล้วก็ไปดูกันได้เลย ผีน้ำมันเยอะเหลือเกิน
เกลียวโคตรเยอะเลยนะเห็นไหมนะยิงมันอยู่
จริง
เอ้ยมันโอ้ย
หูของเต็มในสมอง
ทำไมตัวมันใหญ่จัง แล้วหัวมันเล็กไม่ใช่เหรอ รีโหลดอยู่
ไม่แน่ใจ
ถ้ามี Netherite 3อันขึ้นไปจะ
เฮ้ยระวัง
อย่างนี้ได้โอ้ นี่แหละที่บอกนิวเคลียร์เนี่ยเชื่อยัง
โอ้วิ่งเลยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงวิ่งเลย
เอ้ยแมนเป็นตัวรับฉันนะ
รับแล้ว
<laughs> วิ่งซะ
แล้ววิ่งแล้วโว้ย
วิ่งซะ มันขี้เกียจแล้วไงล่ะ มันอยู่ไหนอะ
อยู่หน้าเนี่ย
มันมี
สมองกินได้ด้วยไม่กิน
ระวังเอ้ยมันอยู่ขวามือนะมันมีตัววาร์ปอะ
เห็นแล้ว มันเยอะเหลือเกิน
ไอ้ผีน้ำมันจะง่อยก็ง่อยเลยเนาะ
ก็จริงอ่ะ เดี๋ยวมันก็จอน่ากลัวมาก
เรียบร้อยตาย
โตน่ากลัวเกิน
แทง
อึดสุดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่มันด้วย
ทำไมมันไม่มี
เดี๋ยวนะมันได้
เอ้ย
โอ้มันได้เงินโคตรเยอะเลย
จริงเด็ก
ค่าทีได้เงิน400อย่างเห็นไหมในตัวเช็คดิ
ไหนสิ โอ้จริงด้วย
โอ้โหโคตรเยอะถ้าแล้วตัวมันได้เงินเยอะมาก ถ้าเป็นหนึ่งในมิวแทนที่ได้เงินเยอะที่สุดเนาะ
เพราะมันอึดด้วยแหละ
สงสัยกลางคืนต้องล่ากันหน่อยแล้วมั้ง
ตายหาพอดีอะ
โอ้
โอ้เยอะไม่เบา
อย่าทุบนะ อย่าทุบนะตีได้ตีเอ้ยนี่อันตรายถอยก่อน
ตา เฮ้ย
ไอ้นี่ต้องยิงทิ้งไอ้ตัวนี้ต้องยิงทิ้ง
เมื่อกี้เห็นเหมือนอะไรที่มันจะระเบิดได้ใช่ไหม
ใช่
เอาจริงอ่ะ
รู้ใช่ไหมเราจะทำอะไร แกอยากได้ปืนอะไร
<laughs> เอาปืนที่กูสามารถ
ฉันจะเอาลูกซอง
จะพูดอะไรดีวะ คิดไม่ทันเลยอ่ะแม่ง
ฉันเอาลูกซองแหละ
ขอปืนที่มันปืนเล็กที่มันเอ๊ะมันเรียกว่าปืนอะไรวะชื่อจำชื่อปืนไม่ได้
กระสุนก็ได้มั้ง
กูชอบปืนนั้นมากเลยอ่ะ
กระสุนก็ได้หรือว่าปืนก็ได้แล้วแต่ตอนนั้น
ไอ้ปืนรัวๆไอ้ปืนเล็กๆรัวๆที่มันที่อยู่ในพวกเกมหลายเกมอ่ะ
ปืนก๊อกมันไม่มีเนี่ย <laughs> มันไม่มีเนี่ย
ไอ้ปืนที่มันถือสองปืนอ่ะที่เคยเห็นอ่ะ
มันไม่มีมอดมันไม่มี
จริงเหรอวะขอเช็คเว็บ
เออ มอดมันเกินเลยแหละมันเกินเบอร์มันมีแต่มันโกง <laughs> มัน damage มันแรงเกิน
จริงปะวะ
เออมันมีเลเวลด้วย
ขอดูปืนหน่อยดิ
ดูดิมันโกง ปืนเทคอะไรพวกเนี้ยมันเป็นปืนเทคหมดเลยเว้ยเล่นไม่ได้เว้ย
อ๋อไม่ใช่ปืน
เราหา
ไม่ใช่ปืนแท็กมันเรียกว่าปืนอะไรวะ NVETOR อะไรสักอย่าง
เนี่ยตัวเดียวนี่มาเล่นเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พยาคันที่สาม <laughs> วิลเลเจอร์ตายหมดแล้วนะมันเหลือแต่หัวซอมบี้ที่อยู่กับพื้นนะ
สงสัยโดนซอมบี้แดกไปแล้ว
ZOMB
ไก่เยอะเนาะไอ้แก่เยอะ
เช็คดิหัวซอมบี้ไปทำอะไรได้บ้าง หัวซอมบี้
ลองเช็คดู
มันไม่ใช่เอาไว้ทำอย่างอื่นเลย มันทำอะไรไม่ได้จะซ้ำ เอ๊ะเดี๋ยวเอาไปย่อยเดี๋ยว
จริงดิ ฮะ
<laughs> ลองเข้าตัวสิ แล้วก็นี่ ไม่ได้โหนึกว่าแบบมันต้องฆ่าอย่างเดียว
หัวซอมบี้ ลูกตาเอ๊ะ มันยังมีชีวิตอยู่นี่หว่า
อะไรอ่ะ มันแค่นี้เฉย
พวก เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เฉย
ให้สมจริงไง
ขี้แตก ไอ้เนี่ยพวกเนี้ยอย่าลืมขุดกลับไปด้วยนะเห็นไอ้ที่มันเป็นรั้วนี่ไหม
อะไร มัน อ๋อรั้วเนี่ยเหรอ
ขุดกลับไปใช้ดีกว่า
มันเป็น พี่
โอ้ยไอ้เนี่ย กล่อง Ender Chest <laughs> มันมีกล่อง
โอ้โหต้องใช้ต้องเอาแล้ว
Ender Chest ด้วยขุดไม่ได้แต่เราสามารถทำสิ่งนี้ได้นะ
แลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมไม่ใช่ที่
โอเคอุ้มกลับบ้านดิ
โอ้โห
อุ้มกลับบ้าน
งั้นเดี๋ยวกู
อุ้มได้ก็อุ้มสิ
รออยู่นี่มาช่วยกันขุดไอ้เจ้าอันนี้กัน โอ้
เราอุ้มได้เราก็อุ้มสิจริงไหม
เปิดกล่องปุ๊บได้ pickaxe โคตรดีเลย
แกอะไรอ่ะ
ก็ pickaxe ไง pickaxe ปกติ pickaxe เหล็กมั้ง
นึกว่าจะได้เพียทอง อู้ หมาม่า หวังว่าการวาง
โอ้ย
โทฟี่อันนั้นจะไม่ เกิดอะไรขึ้น เอ๋ไม่รู้สินะ
มาช่วยกันขุดเถอะ
กดเลย เดี๋ยวกูจะไล่เก็บของ
แน่
<laughs> กูเทียขึ้นไป <laughs> เขากูเทียเลย
เยอะเกิน ใช้แรงงานเหรอ
งานทาส แกคือทาสของฉันไงแหละ
แล้ว โอ้คิดถึงเมื่อก่อนเลยแม่อันนี้คือกรรมตามสนองสินะ
มีเตียงไว้แถวนี้
นี่เสียงอะไรวะซอมบี้เต็มเลยน่าจะมีไงอยู่
มันเริ่มจะมืดแล้วเว้ย
ตะข้างใต้ต้องมีเหมืองแน่เลย
มี ใครบอกไม่มี
ฮะ
ไม่มีทางลง ถ้าจำไม่ผิดมีเตียง เออ ลงไปเอา ลงไปโอ้
โอ้
<laughs> กูขึ้นเลย
โอ้โอ้ช่วยด้วย
อ๋อเจียมหมดกระสุนหมดแป๊บนึง
เก็บก่อน
รอนานนิดนึง เอ้ย
เมื่อกี้มันปีนยังไงวะ
โอ้โหโคตรนานเลย อืมโหโคตรเยอะเลยข้างล่างฮัลโหล
มีเยอะเลยเหรอ
เดี๋ยวดิ เห็นชื่อขึ้นมาแล้วทางขวามือ
เห็นเต็มเลยแหละเต็มสองตาเลย ลงเหมือง
เฮ้ยมีอย่างขวาง
ข้างคาวมันจะเยอะไปไหมเนี่ย
ขังคาวแม่งโคตรน่ารำคาญเลย ยิงทีเดียวแม่งก็หายเป็นกองแล้ว เสียงอะไรอ่ะได้ยินไหม
อุ้ยเหี้ย ตกใจหมด
โดนขังคาวเล่นเลย
สัตว์นึกว่าอะไรแตก
ไม่ปืนนี้มีพังด้วยเหรอนะชิบหายละเกิดการเปลี่ยนของเกิดขึ้นครับตอนนี้มันพังได้เป็นการเปลี่ยนของเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เราต้องการแลกเปลี่ยน้คืน
อันนี เหมือนอันนี้จะพังได้หรือเปล่าไม่รู้
เราจะเอาลูกซองมันมีลูกซองอะไรบ้างอ่ะดูดู
มันมีควันอะไรเต็มเลยอะขึ้นหอคอยดู
ไอตัวปล่อยควันนะอันนี้อะไร
ตัวอะไรปล่อยควันวะ
ไรเฟิลเกินอันนี้ไม่เอา ไม่นั้นเราโดดาวนี้แล้วนะหมั่นไส้แล้ว <laughs> มาขอลูกซองกลเลยเพื่อนนะ
โอ้ยปืนนั้นเหรอโอ้โหนั่นมันปืน
หมั่นไส้มานานแล้ว
ใน Seven Days to Die ถือว่าเป็นปืนขั้นสุดท้ายของลูกซองเลยนั่นน่ะ
แต่ก็เบามากอยู่ดีเห็นอย่างเงี้ยต้องยิงสองนัดอะ เห็นว่าโอ้ รอบทิศเลยแม่ง
กูขึ้นแล้ว <laughs>
ไอ้กิ๊กกูต้องกับดัก กูต้องกับดัก
กูว่าแล้ว กับหลักนั้นใช่ไหม
โอ้โหไอ้แม่งกดแท็บดิโอ้ไอ้นี่ไอ้บ้านที่มีเตียงสองชั้น เร็วเข้าบ้านเร็ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
วิ่งไปชั้นสอง นอนไม่ได้มันมี monster เราต้องฆ่ามัน
บ้านหลังนี้มันบ้านไหนเนี่ย
โอ้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
<laughs> โอ้ อยากรู้ล่ะ เปิดประตูไปสิ
ไหนดูสิ ปิดเลย ปิดก่อน กูเดี๋ยวกูปิดไม่ทัน
<laughs> อยากรู้ล่ะ กันเงินขาดนี่สุ่มได้อาวุธเฮ้ยผมไม่ได้สุ่มซื้อเลยนี่วะ นี่อาวุธจะไปเช็ดกูซื้อมาเลยอันนี้ซื้อเองนะบอกไว้ก่อน
มาซื้อแต่ว่ามันกูได้ด้วย
ใช่ได้เหรอ เอาดิ
เนี่ยได้เนี่ย
เลือกได้หนึ่งอย่าง
เนี่ยกูได้ด้วยเนี่ยกูเอาดาบคาตานะเลย
ว่าไม่คาลัมบิด ไหนวะ
โอ้ยของมันรกซะเหลือเกิน
ไหนคาลัมบิด
อุ้ยโทษ
ไอ้ มึงได้ไหม
จะเปิดกล่อง
แล้วคาลัมบิดกูล่ะ
ฮะ
คาลัมบิดกูล่ะ
อะไร
ไอ้เงี้ยมึงแย่งกูซื้อแต่ถือว่ากูซื้อไปแล้ว
เอ้าเหรอ
<laughs> เออ มึงแย่งกูไปแล้วถือว่ากูซื้อไปแล้วคาลัมบิดเอาของกู
เมื่อกี้มึงไม่ได้เลือกเหรอ
เปลี่ยนคือ กูกำลังจะเลือกไง
มันใช้ร่วมกัน
แล้วมึงก็ steal ไปเลย ถือว่ากูเลือกคาราบิดแหละเอาคาราบิดมา
แม่งก็เยอะเลย
ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าแบบว่าโดนขโมยต่อหน้าแบบว่าก็ต้องเอาคืนนะ
ก็กูนึกว่าแม่งมาใช้เงินร่วมกัน
จิ้มเลยเนี่ยฮะ
จิ้มเดี๋ยวกูฟันซะเลย
ได้คานาฟรี
กูเนี่ย คือทหารมาจากญี่ปุ่นนะเนี่ย สมัยโบราณ กูอยากฟันแล้วว่ะ ไอ้มิกมึงออกห่างหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> กูวิ่งแล้ว
เฮ้ย กูวิ่งแล้วกูวิ่ง
กูวิ่งแล้วมาอยู่แล้วเว้ยโอ้โหมา
กูอุดเลยกูอุดกูอุดอุดกุด
ดูตามทาง อุดวิ่งขึ้นป้อมเลย
กูไม่เกือบระเบิดแล้วเมื่อกี้
กลัวอะไรวะเนี่ยแถวบ้านเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้วิ่งจูมาสเตอร์ เตอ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 
ไม่ใช่ Counter-Strike นะไอ้เหี้ยจะเก่งแบบนั้นอะ
เตอ
GP เกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ย
ที่นี่แหละคือของที่ดีที่สุดเพราะมันจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราต้องการอยู่ในนี้หมดเลย
โอ้มีคอร์ส hammer ด้วย
เก็บหมดอะเก็บหมดอะกระเป๋ากูใหญ่กูเก็บได้
กระเป๋าขั้นอะไร
ขั้นทอง เหยียบกับดักใช่ไหม
ไม่ใช่ซอมบี้
ข้ามดิ
ว้าวว้าว แม่งฟันไม่โดนเลย
เฮ้ยที่โคเดมอนได้ที่โคเดมอน
เฮ้ยระวัง
ครับ
ว้าว
ยิงกลัวแม่โอ๊ย
เฮ้ย มันถือแล้วมันเปิดกล่องไม่ได้เหรอวะ
อย่าถือมันเป็นอาวุธไอ้นั่น
ชีวิตความตายแม่งมาเยือนแล้ว บอกเลยนะตีกันแม่งโดนกันตลอดเลย
เดี๋ยวไม่นานเราน่าจะได้กลับบ้านเอ้ยระเบิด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 
โอ้ยตรงนี้มีเงิน ไหนระเบิด
โหมัน double kill เลย
มันออกมาเรื่อยๆเลยเกิดเยอะชิบหาย
เออ ปั่นไฟเลี้ยงเลยเลี้ยงหมาเลยไหนกระดูกเรามีอยู่7 อัน
อ้าวเจอหมาเหรอ หมาตายในความเร็วสูงแน่
มันกัดไอ้แมนนะ
ไม่ใช่ซอมบี้ซอมบี้
กูเห็นหมาโดดใส่มึง
จริงเหรอ
เออ
ไม่เนี่ย
น่าจะมันคิดเอง
มันน่าจะ พอดีอะตอนวาร์ปอะ ตอนดีเลย
ได้หมดแล้ว
เลือดหัวใจเหลือครึ่งเดียว <laughs> ถ้าโดนแตะทีนึงเนี่ยตายเลยมั้งเนี่ย
อะไรอ่ะ เดี๋ยวยังไลฟ์ไม่จบอีกเหรอเนี่ยกลับมาแล้ว เลยมาดูนิดนึงละกันวันนี้บอกพักผ่อนแต่
เดี๋ยวจะจบแล้วเนี่ย
ยาวเลยนะ เอ๊ะก็กลางคืนไลฟ์ได้เนี่ยเดี๋ยวกลางคืนก็ไม่ได้ไลฟ์พอดีหรอก
ฟ้าแล้ว
ลูกชอบให้มาม่าอะไรกันยาวยาวไม่ใช่เหรอ
จริง เก็บของก่อน
บอกแล้วเราต้องลงเสริมจริงๆเลย
จริง
<laughs> เพราะเห็นว่าเรา search ของไม่ได้แล้วมันมีปัญหาใช่ไหมใช่ป่ะล่ะ
จริงจริง โคตรลำบากเลยกับชีวิตเนี่ย
ลำบากยิ่งกว่าคือเรา search ของไม่ได้ ไอ้คาลัมบิดมันมีพังเลยฮะ
โคตรของจริง
ถ้าที่ขุด diamond มาโคตรคุ้มอ่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ คุยอะไรผ่าน
เปล่าซื้อของ
อ๋อซื้อไอ้ตัวเราแต่งปืนนะซื้อให้ถูกนะเว้ย
ใช่ อ้าว <laughs> พูดอย่างนี้แม่ง
ยิงมันดิ <laughs> ยิงมันดินั่นน่ะ
อะ
เราเมื่อมันขาแล้วมันกระโดดดึงๆอยู่น่ะ
เฮ้ยมี ABC มา
ดูสิอะไร
จะมีพ่อค้า
มีอะไรหน้าแรกอ่ะ
มีแต่สีอ่ะ
เดี๋ยว น่าจะ Enderman แน่เลย
จริงอ่ะ
ดูนี่ดูตัวมีอะไรที่มือ <laughs>
<laughs>
น่ามาจาก Enderman แน่เลยอันนี้
แต่มันก็เป็นของดีอยู่นะหายากอ่ะเวลาใน
คุ้มของคุ้มของคุ้ม
โวแบบที่เป็นที่มันไม่มีพื้นหญ้าถือว่าดีเลย
มันเป็นของคุ้มไหม อ๋ออันนี้ไม่เอา
โอ้เกือบโดนแม่งกับดักแล้วเกือบแล้ว
ของมันเกลือ ฉันไม่โดนหรอก
ตีเลย เก็บไว้เอาไว้
เอามาแค่พาพ่อค้าไปต่างโลกใช่ไหมครับ
<laughs>
เอ๋แค่พาไปต่างโลกเอง
เงินเงินเงิน
ให้ผม อยู่ถึงตอนทุ่มครึ่งนะครับหลังจากนั้น
โดน
ยังง่วงอยู่จ้า
เรียบร้อย
งั้นไปตรงนี้ดีกว่า อ้าวโอ้โห มันแหกกลางรอแล้ว ขุดไม่ได้อยากได้ฟอร์จูน ไม่เอา ก็ทำอะไรที่ไม่ได้อยู่ดีเอ้ยเดี๋ยวนะนี่อะไรอ่ะ
อะไรอะ
มันเด่นมากมันร้านค้าพ่อค้าเล่
ผ้าพันแผล ฮะ
แล้วมันไม่มีอะไรขายด้วย
ไหนวะ
มาดูดิ
จะตายแล้วเลือดของฉัน
ตายป่ะ เกิดใหม่ซะจบ
ไม่นะจะตายเหลือสองใจอย่าพึ่ง ดื่มน้ำก่อนชูกำลัง ยาลักกี้ช่วยเอาชีวิตรอด เฮ้ยเพิ่ม
มันไม่มีอะไรเลย
ยาลักกี้เพิ่มความ
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอ้ยรอดเหมือนจะรอดมั้ง
ฉันว่าทุกที่ก่อนเดี๋ยวก็ปิดไลน์ละ ผมชอบ กับดาบคาตานะมากกว่าฮะแล้วแต่ลูกก็แล้วกัน
มันมีอะไรอีกอะ
อย่าเดินนะเว้ย
เฮ้ย
มาแล้วไงมันมาอยู่วันนี้ได้วะเฮ้ยแค่นี้
อะไรเนี่ยพอดีเลย
ไอ้แค่นี้มัน
เอามึ
ทีกว่าพ่อง
งตกอ่ะ โอ้
ทำไมล่ะ
ย ยังเก็บของไม่เสร็จเลย ไม
ไอ้เป็นกรรมตามทันเลย
่ปืน AK
เป็นกรรมตามทันไว้เลยมึง
นั่นปืน AK เลยนะ
มันมีเหรอ
เออ
เฮ้ยเจอผึ้งแปลกประหลาด
หา ผึ้งเพชรหรือเปล่า
มันชื่อว่าบู <laughs> ผึ้งผี
บลู สวัสดีบลู
มันเป็นผึ้งผีอะเหรอบู <laughs> บูพึ่งด้วย ไอ้นี่ไงไอ้บูในนั่นแหละ
อะไรไอ้บ้านของบ้านเพื่อนอะไรนั่นใช่ปะ
บู เราเล่น
บ้านของเพื่อนจินตนาการ
ผมแจกวาร์ป ไหมครับแม่จะแจกวาร์ปอะไรลูกแม่เพิ่งเห็นนะ เอาละอันนี้เราก็จบเท่านี้ก็แล้วกันนะ <laughs> เป็นผีที่ตายได้
เป็นผี
ผม ไม่พิมพ์ต่อแล้วจากนี้ค่ะแม่แทบ จะไม่มีแรงพิมพ์อยู่จ้า
ไม่มีแรงพิมพ์แล้ว
เอาละ ปวดหลัง บิดเมื่อยบิดเกียด <laughs> เอาละวันนี้เราก็จบไลฟ์ ได้แล้วเนาะ แล้วก็ไลฟ์ยาวแบบนี้พักผ่อนให้เยอะๆนะจ้าจะพักผ่อนเยอะๆนะ แล้วก็ไว้เจอกันไลฟ์หน้านะ Dying Light ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวได้โดนเดี๋ยวได้เจอหมาม้าเล่นแน่ Dying Light 2เสียง <laughs> เสียงอะไรจ้า
เสียงเริ่มหายแล้ว
<laughs> ไม่ใช่เสียงหาย บ๊ายบายเจอกันครับพรุ่งนี้จ้าไปพักจ้าไปพักแล้วจ้า ไปค่ะมาบ๊ายบายจ้าลูกๆ บ๊ายบาย เจอกันอีกทีไลฟ์หน้าโน่นเลย
เย่เย่เย่
<laughs> เอาละจะติดคีย์ขึ้น เอาละ จะปิดไลฟ์ใน
ปิดยัง
3อ้าว
สอง
จบแล้วจ้า แต่ว่าพักแล้ว <laughs> เอาละปิดไลฟ์อะไร ปิดไลฟ์ใน3
สอง
2 1นี่ <laughs> เอ๊ะเป็น Dying Light 2นะไม่มี VR Chat นะ
จะได้ปิดไหมเนี่ย
เอาลูกๆโหวตว่า Dying Light กันแล้วนะ <laughs> เอาละเจอกันพรุ่งนี้ เวลาเดิม <laughs> บ่ายโมง เดี๋ยวเที่ยง มีโอกาสเจอได้2เวลานี้ <laughs> ไปแล้ว โอเคจบละ
จริงเปล่า
ไปพักไอ้นี่
มึงจะเอากูเลย
กูปิดเลยแล้ว กูปิดเซิร์ฟแล้ว
มึง ตายด้วยไอ้เหี้ย
เราแสดงว่าไอ้นี่เดี๋ยวมันแบบไม่นี่เว้ยก็เลยอะไรนะติด combat อะ ติด combat แล้วถ้ามึงออกกลางคันแล้วมึงจะตายเว้ย
ไม่ใช่เมื่อกี้มึงตาย
แต่มันติด combat ไหน
อ๋อ
家まで送ってもらいたいの。今夜満たされてたいの。できれば君にちょっと濡らしてほしいの。酔いで。